เดินเล่นรอบเกาะรัตนโกสินทร์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่เจ็ด กรมยุทธนาธิการหรือกระทรวงกลาโหมที่เราเรียกกันในปัจจุบัน ถูกตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า เสาชิงช้าถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ใช้ประกอบพิธีโล่ชิงช้าเพื่อต้อนรับพระอิศวรตามศาสนาพราหมณ์ฮินดู และถูกยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่เจ็ด วัดสุทัศน์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และเป็นวัดประจำองค์รัชกาลที่แปด ชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลก มีป้ายตั้งอยู่หน้าศาลาว่าการจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีพิธียกเสาหลักเมือง และพระราชทานนามว่ากรุงรัตนโกสินทร์ หรือที่เราเรียกกันว่ากรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ